วันนี้วันหยุดมาดีว่าเฮ้ยไปได้ว่านไปดีดีกว่า ว่าแต่กูไปทำอะไรวะเออแล้วกูจะไปทำไมอ๋อเออไปแล้วกันเผื่อมันมีให้กูเล่น ชืบแล้วกูจอดตรงไหนดีเนี่ยจอดตรงนี้นะ ชืบอะตืบดีเพื่อ มันไม่อยู่หรอวะ สงสัยอยู่ข้างบนดีม ดีมไอ้โง่ไอ้เพื่อนโง่
โง่พ่องมีอะไร
คือไม่ได้ถามอ่ะ
อ่ะถามมา
คือพวกเราเนี่ยสนิทกันขนาดไหนวะ
ก็สนิทกันถึงขั้นที่กูรู้ว่าอนาคตมึงจะต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
อะไร คุย
ผมครับพี่
วางไว้ตรงนั้นแหละแล้วไปก่อนไปเดี๋ยวพี่ไปดูอีกทีนึงไปที่โต๊ะก่อนไป
เจอกันนะครับ
เอ้ยเสร็จสักทีโอ้
อ่า
เอ้ย
อ๋อ
พอแล้ววันนี้เราพอแค่นี้กันดีกว่าพวกมึงอ่ะพอแล้ว
หนาวก็หนาวต้องเปลี่ยนเสื้อเนี่ย
เหลือเป็นบ้าเลย
เออเหนื่อยจริง วันนี้งานเยอะ
อ่ะ
พักผ่อนหน่อยไหมผ่อนคลายข้างล่างดีไหมกินเบียร์กินขนมไปอย่าไป
ไปดิ
กินเบียร์เหรอ
ชวนใช่
ไปเอานี่ไปด้วยอ่ะเอานี่ไปด้วย
เดี๋ยวชวนเด็กฝึกงานมาด้วยมึงเอาไอ้นั่นมันตู้กรองน้ำมึงเอาออกมาทำไม
ทำไม ทำไม
อุ้ยกูเพิ่งทำน้ำเย็นแม่งโอ้โห
ไม่เป็นไรเพื่อนให้กล้าทำใหม่ให้กล้าทำใหม่
กว่ามันจะเย็น โอ เคเลิกงานเว้ยทุกคนเลิกงานเลิกงาน เฮ้ย
ปิดไฟข้างในแล้วเหรอ
ซอส มึงก็ขยันเนาะพอได้แล้วไปวันนี้เลิกงานไวไป
เอาเลยค่ะพี่
เดี๋ยวไปตามคุณสกายก่อนมานี่ก่อนดิตามคุณสกายก่อน
เออเลิกแล้ว
สกายอยู่ไหนอะ
คุณสกายอยู่ข้างบน
ไอสกายอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านบนอ่ะ
คุณ สกายครับคุณสกายครับไอ้สกาย
อ๋อ โอ้โห
มึงจะวาดรูปไปถึงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้ว่า
อ่ะเราไม่ได้ว่า
โอ้โห คนเดียวเลยดิมึงดูดิคนเดียวเลย
ไม่แบ่งเลยคุณสกายเดี๋ยวเราต้องไปข้างล่างไปผ่อนคลายข้างล่างกันเลิกงานวันนี้เอาแค่นี้ก่อน นะไป
โอเคได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ก้าวกูจำได้ให้ก้าวมันทำไอ้นี่รถกูเสีย
ทำรถ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เบียร์ใครเนี่ยเอาไปก่อน
ไปดูมันนะไปหามันหา
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนนี่ไป ตามมันก่อนไป
ไหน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 
ไปเลยยู
นี่อยู่นี่
เฮ้ยว่ายตรงนี้ยังว่ายตรงนี้กันยัง
ฮะ เอาว่ายไป
เอาว่ายตรงนี้
มึงยังไม่เอาออกอย่ากูยังไม่ตาย ไอ้บ้านี่แม่งแล้วมานี่
เอาศักดิ์สิทธิ์ไงที่นี่จะได้ศักดิ์สิทธิ์ไง
ศักดิ์สิทธิ์เลยแหละก้าวเพื่อน
เย
ฮะ
้
ทำอะไรอยู่เพื่อน
เย
ขนน้ำมัน
้
แล้วรถกูได้ยังอ่ะเพื่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก่อนเนี่ย
เอาก็มากินข้าว
เปลี่ยนสีเรียบร้อย
มากินเหล้าก่อนนะ
กินไอ้นี่ด้วยกินข้าวกินอะไรให้ไอ้นี่ก่อนผ่อนคลายก่อนไป
รอก่อนพักก่อน
พี่เอาน้ำมันอันนี้ไปเอาน้ำมันอันนี้ไปทำอาหารนะ
เดี๋ยว คุณสกายคุณจะไปไหนคุณ
ไม่ใช่อันนี้น้ำมันมะเขือเทศเหรอ
ทุยไอ้ห่านี่มันน้ำมันเครื่อง
ก็เฮละ
ไม่ใช่นี่มันน้ำมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่ไอ้ก้าวไปรับมา
เดี๋ยว
น้ำมันรถ
ใส่เกียร์
ไปทุกคน
อันนี้มอไซค์ใคร
คนละเรื่องเพื่อนคนละเรื่องอาจจะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นนท์เด็กฝึกงานใหม่เดี๋ยวก่อนให้มันมานี่ก่อน
โอ้
ก้าวมานี่ก่อน ลงไปสตูดิโอกูมีอะไรให้ดูมานี่มา
อืม
แล้วไอ้วิน
เดี๋ยว
นี่มา
กับไอ้ออมสินไปไหนวะ
ไปหวานใจกันที่ไหนเนี่ยแหละ
ก้าวมาเนี่ยมา นี่ว่ายตรงนี้ก่อนก้าว
กูยังไม่ตาย
ว่ายนี่ก่อน
เอ้ยไออ๋อ
โอ้ยไม่จริงด้วยเฮีย
เดี๋ยว ไอ้นนท์เดี๋ยวไอ้นนท์มา ทำอะไร
อ๋อผม
ทำอะไรเนี่ย
ดูดอกไม้ชมนกครับ
อ๋อทำงานเสร็จก็ไอ้นี่ใช่ไหมเออเอ้ยอยากนำเสนอมากนี่ที่เพิ่งให้ทำใหม่นี่มีแค่กูกับนะที่รู้นี่ตรงนี้นี่แหละ
ออมสิน
ไหน
ออมสินนี่พี่รักหนูนะ
เฮ้ย
หนูก็
งานการไม่ทำ
เดียมเดียมเดียม เดียม
พี่
ว่าไงเพื่อน
ไหนบอกไหนบอกมีแค่พี่สองคน
นี่แน่ใจเหรอแค่มึงกับนะที่รู้
ทำไมวะก็เป็นคนไอ้นี่ให้มาทำอ๋อเออว่ะ
มึงเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ยมานั่งอยู่เนี่ย
แล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ย
อ่ะพี่ดิม
พูดที่มันหาที่ซ่อน
แหกตาดูแหกตาดูอ่ะ
เนี่ยช่วงพักงานนี่แหมต้องแอบมานี่ตลอดเลย
หนูเปล่าพี่หนูไปละ
โอ้โห มา
เอาดีเลย
โอ้ โห
วันนี้ไม่ว่าอะไรวันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีมากิน
จริงว่า
เออผ่อนคลายผ่อนคลายไป
อารมณ์
มา
งั้นเรามาอาบน้ำตรงนี้เลยก่อนดีมา
ดี ไม่ว่าอะไรแต่พี่เกาขวานฟาดหนูเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ใจเย็น นั่นแหละ
เจ็บเลย
ไปทุกคนไปฉลองไว้ฉลอง
ไปที่รักไป
หลังจากที่เราเสร็จโปรเจกต์นี้เรียบร้อยไปลุย
คลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ ATM-spin นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมมาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็นสุ่ม ID หมวก F นะครับผมและอันที่3จะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ Gaming Gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมา เฮ้ย โอ้60เพชร มาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย What ได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า atm-spin.com เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ID ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดนี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า atm-spin.com นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไป
ไปดีมเลี้ยง
ข้างล่างโอ้โหปากกระโถขี้กูเลี้ยงเต็มที่เอาเลยวันนี้ใจดี
เย
ไป
้
ฉลองฉลอง
ดีมีขี้ป่ะ
ไม่
อ๋ออ๋อมันวนหลายรอบกูลืม
โอ้โหไอ้นัทนี่รีบเลยนะ
เดี๋ยวไปผิดทาง
ไอ้นัทนี่รีบเลยไอ้นัทออกหน้าก่อนใครเลยมึงรีบไปไหนเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยโยโยโย
ไปเอ้ยแล้ววันนี้ไม่ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
หยุดอีกแล้วเลย
อ๋อไปซื้อชาเขียวครับ
ฮะที่นี่ก็มีปะโถ
มันมีแหละแถวแถวตัวเมือง
ไม่มาพัก
มาทุกคนเต็
มีคนวางทิ้งไว้
ช่วงนี้มาไปหาหวานใจไง
มที่ เอาเข้าใจอยู่ฮะ
ฮะ
เอาช่างมันเถอะไม่มีอะไรเอาเชิญเชิญนั่ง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 ใครไม่มีที่นั่งก็ยืนเอาแล้วกันเนาะหรือไปเอาโต๊ะข้างนอกมาเอาเก้าอี้ข้างนอกมา
โอ้ เออนั่งพื้นเอาเดี๋ยว
เอ้ยไปเอาโต๊ะข้างนอกมาก็ได้ทำโต๊ะใหญ่ๆมาเลยไปทุกคน
ออมสินออมสิน
หืม
ออมสินเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องดีกว่าไป
เอาโต๊ะมาวางตรงนี้ ฮะ
ส่วนโต๊ะด้านนอกก็ได้
ต่อไปต่อที่ห้องกัน ฮะ
ไปเอาโต๊ะข้างนอกมานี่โต๊ะนี้เลยโต๊ะนี้เลยช่วยกันยกช่วยกันยก ยกโต๊ะไปอย่ายกเก้าอี้ให้
เอานอนมาช่วยดิ
ไป
โอ
นอน
้
เอาโต๊ะต่อให้มันยาวๆเลยนะ มาตรงนี้ตรงนี้
เอาตัวไหนเอาตัวนี้เหรอ
นี่ แบบนี้เลย ไอตรงนี้ก็เคลียร์นัดเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะ
โอเค
ได้ได้
เคลียร์เก้าอี้นี้ก่อน โอเคไปทุกคนรีบเคลียร์เก้าอี้
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยต้องมาช่วยกันเก็บนะเนี่ย
ใช่ใช่ต้องช่วยกันเก็บ โอเค
ทำไมวางไม่ได้เนี่ย เอา
ทำให้มันเป็นโต๊ะยาวไปเลยก็ได้เนี่ยให้มันยาวตรงนี้ไปเลยนี่แบบนี้สิ เราจะแบบนั้นใช่ไหมโอเคได้อ่ะแล้วก็เก้าอี้แบบนี้แหละถูกแล้วถูกแล้วเพื่อนนั่นแหละ
เอาไปไหน
อย่างนี้เอาเลยเว้ยวันนี้ฉลองจะแยกทำไมพวกมึงติดกันหรือมันก็มาตรงนี้ให้มันสุดจบไปสิ
โอเคโอเค เฮ้ยเสียงอะไรวะ ที่นี่เราไม่ได้เคร่งเรื่อง social distance
เราเป็นกันเองเว้ยเราเป็นกันเองนัดพี่ขอขนมไม่ดิหิวมากเลยตอนนี้
ขนาดนั้น
ลงมา
พี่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 
พี่เอาพิซซ่าไว้
นั้นพี่ขอแครกเกอร์นะนัดแครกเกอร์คุกกี้อะคุกกี้
ว่า
เออ
มีไหมนัด
อะไรนะซอสไม่ได้ยิน
คุกกี้
ผมติดโควิด
กี้ก็ได้
อะไรนะมันติดโควิดไปกระทืบมันกระทืบเอาให้มันตายเอาให้มันตายเลยเอาให้มันตายกระทืบกระทืบ
ตอนเป็นโควิดตอนเป็นโควิดตอนเป็นโควิด
ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
เอาเราเล่นแล้วไปนะพี่ขอขนมพวกกรอบๆมาหน่อยดิอยากกินอ่ะ
คุกกี้อะ
ไม่มีอ่ะพี่
เดี๋ยวนะ
เป็นแล้วมึงจะออก
ต้องมีสิ
เช็คก่อนเช็คก่อน
กรอบๆมีไหม
กรอบๆอยากกินอะไรกรอบๆอ่ะแล้วขอเบียร์ด้วย ใช่แล้ว
ปิ้งย่างปิ้งย่าง
ปิ้งมันมี
เฮ้ย
กรอบตรงไหนวะ
ปิ้งย่างไว้รอค่อยไปแคมป์ตอนที่เริ่มเปิดโปรเจกต์หนังโปรเจกต์หนังอะไรเงี้ยเอ้ยนี่แหละ
รอเยอะๆอะ พี่เล
เยี่ยมเลย
อะไรอ่ะน่ากินจัง
อร่อยมากเลย
อืม
วายของใครก็ไม่รู้อร่อยเหลือเกิน
อืม อืม
โอ้ยอร่อยทำจากอะไรเนี่ย
อร่อย
อืม
ก็คุกกี้อ่ะ อร่อยนะเว้ยอันนี้เอาจริงเรื่องจริงดิอร่อย
เออคุกกี้อร่อย
มันใส่รส
อืม
อร่อยหรือหิววะ
มันใส่อะไรไปอ่ะ
ฮะ
น่าจะ
อืม
คุกกี้ไงรู้จักไหมคุกกี้อ่ะกินดิ
กินดิเอาแยกกันเลยสองคนแยกกันแยกกัน
เฮ้ยกินข้าวไปแล้ว
ไอ้คนของเธอไปไกลดิไป
นนท์กินดิ
เป็นอะไรกันวะ
เบเกอร์เนี่ย
นอนกันเลยนอนกันเลยเอามาเลยนอน
ตามสบายนนท์
สองคนนี้ไม่กินกินเองอ่ะไม่ต้องกินกันนะ
อืม
อะไรพี่อิ่มแล้ว
มันจะแดกกันเองแล้วน่ะไอ้สัส
อร่อยอ่ะ กินดิมีเยอะเดี๋ยวก็กินกันไม่หมดอ่ะ
เราก็ไม่หมดแล้วก็พูดก็ไม่กินต่อผม
อืม
เอาไม่พูดตอน
เต็มปากอ่ะมึงพูดทำไมเนี่ย
อร่อยไง
เอาบอก
ด้วยอ่ะ
เอา
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ไอ้ดิก็เพื่อน
อ่ะไม่อย่าตบอย่าโอ๊ยกูไม่คอกูเจ็บเหล็กอ๋อ
อ๋อ
มึงกินกูไม่พูดดิ
เฮ้ยพี่เราหายไปไหนอ่ะ
เออเรามือโอ้
เอามาดิ
โอ้
ไอ้
คนเมาแล้วหนึ่งอัตรา
เดี๋ยวนะ
มึงกินไปหมดอ่ะมึงกินไปหมดเลยอ่ะ
ไอเวน
เปล่านะไม่ได้เมาเลย
นัดยังมีในตู้เย็นอีกนี่เออนั่นแหละ
ว้าว
เอาไปคนเดียวเลย
ขอเบียร์ขวดนึงเดี๋ยว
เอาไปเลยเพื่อนเพื่อนนี่แก้วกูแก้วกูเพื่อนแก้วกู
น้ำได้แล้ว
อ๋อแก้วกันเดี๋ยวไปนู่นเขาควรนะหน้าขอควรนะ เอาไม่ถึงนะนนอยู่พี่นะนนอยู่พี่นะ
เอออันนี้พูดตรงๆอร่อยมากคุกกี้น่าจะทำขายได้นะเอาจริง
เอามานน
แค่ในกลุ่ม
นนพี่ขอหน่อย
เก็บขาย
อะไรนะ
เออเบียร์ชั้นดี
กินแค่ในกลุ่มแล้วก็ไม่เก็บขาย
แต่มันอร่อยจริงๆ
เหนื่อยไง
เดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวจ้างคนมาเพิ่มไงพวกเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย
จะจ้างใคร
แล้วใครจ่ายค่าจ้างมันกินไม่ได้เลย
ไม่ใช่จ้างหรอกรับพวกเด็กฝึกงานอะไรอย่างงี้มาไง แบบใครที่อยากทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ย พวกมึง
สงสัยต้องทำเครื่องที่แบบทำไวน์แล้วมั้งเนี่ย
พวกมึงเป็นคอมพิวเตอร์ถ่ายหนังเบื้องหลังใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวจะรับพวกไอ้นี่มาไงพวกบริหารธุรกิจมาอย่างเงี้ยมารับ
ใช่
จะได้พวกทำอาหารเก่ง
เชฟกระทะเหล็ก
ผมทำอาหารได้นะพี่
อย่าเลยไข่เจียวโคตรไหม้เลยเฮียวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันได้
ตอนที่มึงทำเป็นหอนั่นขี้แตกทั้งหอนะ
รู้ป่ะข้าวผัดอ่ะมันใส่น้ำตาลทั้งถังอ่ะไอ้เหี้ยโคตรหวานเลย
ไม่ใช่
ข้าวผัด
เกินไปเปล่า
เกลือ
ผมว่ามันก็อร่อยดีนะพี่
ไอ้น้ำปลาไม่ใส่หมดด้วยแบบหมดโรงงานว่าไงเนี่ย
ไม่พี่พูดเกินไปมันก็อร่อยดีป้า
กินเบียร์ก่อน
อันนั้นมึงอร่อยคนเดียวไงคนเดียวท้องเสีย
ชนชนชนมาแล้วชนชน
ชนชนเอ้ย
อืม
คำไป
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ไปต่อยหน้ามึงนะโปรดิวเซอร์ไอ้เหี้ย
ต่อยแม่งเลยแก
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยกูมีเรื่องจะเล่าเว้ยวันเนี้ย
ผมไม่เอาอ่ะเยอะแล้วอ่ะเล่าเยอะแล้ว
หมายถึงเล่าเรื่องเล่าเรื่อง
อ๋อ
ไม่หาให้ตบหัวเลย แกป่ะ ยังเอาจะเอาไหมล่ะ
เขาไม่จ่ายเงินเดือนอ่ะ
คือเรื่อง
ตบหัวใช่ไหมเพื่อน
เอ้ยยังดิยังไม่ทันเล่าเลย
ไม่กูตบมันจำไว้ก่อนมันจะแบบเผื่อมันไม่หา
อ่ะฟังนะ ไปเจอในเน็ตมา คืองี้เรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยเจ้าชู้แบบเจ้าชู้แบบมากๆเลยเข้าใจคำว่าผู้หญิงเจ้าชู้ป่ะ
อะไร
ไอผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เลยพากิ๊กของตัวเองอ่ะมาที่ห้องแต่เพิ่งรู้ว่าอีกไม่นานเนี่ยแฟนจะกลับมาแล้ว พี่จะเรียกไอ้แฟนคนนั้นเนี่ยว่าจอนนะจะเรียกว่ามันชื่อจอร์จโอเคนะ
จอร์จ
ทีนี้เนี่ยทันใดนั้นที่ได้ยินเสียงประตูเคาะเนี่ยก็คือไอ้จอร์จเคาะประตูใช่ไหมเคาะแบบปั้งปั้งปั้งทั้งสองคนที่อยู่ในนั้นน่ะก็คือผู้หญิงกับกิ๊กใช่ไหมแบบลนไปหมดเลยไม่รู้จะทำอะไรทีนี้ไอ้จอร์จโมโหผลักประตูเข้ามาปั้งแบบด้วยความโกรธอ่ะเข้าใจป่ะ ไอ้นี้ก็คือไม่เจอกิ๊กนะแต่หันออกไปที่หน้าต่างเว้ยเห็นคนยืนอยู่ข้างล่างแล้วมองขึ้นมาไอ้ตรงนั้นแหละไอ้จอร์จมันเห็นว่าไอ้คนนั้นน่ะแม่งแบบคิดว่าไอ้คนที่มองข้างล่างมามันหาเรื่องเว้ยเข้าใจป่ะ แล้วทีเนี้ยไอ้จอร์จแบบโมโหมากๆเลยหยิบตู้เสื้อผ้าเฟี้ยงไปข้างล่างคนข้างล่างตายเลย แล้วนี้ แล้วนี้ไอ้จอร์จเนี่ยเหนื่อยจัดๆโยนที่โยนตู้เสื้อผ้าไปถูกป่ะแม่งก็ช็อกตายตกนรกทีนี้ตกนรกมาใช่ไหมยมบาลถามว่ามึงเป็นอะไรตายไอ้คนแรกเนี่ยตอบว่าผมมาส่งไปรษณีย์ครับอยู่ดีๆตู้อะไรไม่รู้หล่นใส่ผม แล้วทีนี้ ยมบาลถามคนที่สองต่อมึงเป็นอะไรตาย ไอ้คนนั้นตอบว่าผมโยนตู้ลงไปครับผมโมโหที่ไอ้คนแรกมองหน้าผมแล้วผมแบบหัวใจล้มเหลวตายครับ มีอีก ยังไม่พอยมบาลถามต่ออีกคนที่สามเอ้าแล้วมึงเป็นอะไรตายเนี่ยคนที่สามบอกผมอยู่ในตู้ครับ แล้วขำกูขอตบทีละคนเลยแล้วกันนี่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 
โดนอะไรด้วยอะพี่หนูไม่ได้ขำแล้วหน่อย
ผมอยู่ในตู้ครับ
ผมอยู่ในตู้ครับ
เอ้ยอะไรก้าวไปไหนอ่ะ
ไอ้ก้าวอยู่ในตู้ครับ
มึงเมานะเพื่อนเอ้ยกินให้หมดก่อนไปกินให้หมดก่อนกินกินกินเร็ว
พี่ดิมมา dance กันดีกว่าพี่ดิมมา dance กันดีกว่ามา
เอาเลยยันเลย
เอาเลยเอาเลย
อร่อยมีใครจะเล่าอะไรก็เล่าได้
สรุปไอ้ก้าวอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ในตู้ครับ
พี่หนูกลับห้องเลย
พี่ดิมไม่ต้องพาสักขึ้นห้องกันนะพี่บ๊ายบาย
เวลคัม
เดี๋ยว ไม่ วินอยู่นี่แหละวินอยู่นี่แหละ
ไม่รับคุณน้องเข้าห้อง
วินอยู่นี่แหละ
ไปนอนหัวมุมไปไปนอนหัวมุมไป
อะไรของมึงเนี่ย
วินอยู่นี่แหละ
เอาไล่จนจัด
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
ทุกคนเดี๋ยวกูกลับมานะเพื่อน
เอ้ากลับมาเหรอ
เอาไม่นอนหอพี่
มึงออกไปเหรอ
ไม่นอนหอไม่นอนหอเดี๋ยวจะกลับ จะไปหาแม่ด้วยวันนี้เงินเดือนออกไงต้องไปเอาเงินไปให้แม่ ไปพวกมึง
ฝากทักทายไอด้วย
มึงไปส่งกูหน่อยไป
เดี๋ยวผมไปด้วยผมไปด้วย
พี่เงินเดือนผมอะ
เงินเดือนพวกมึงยังไม่ออก
เอาได้ไงเนี่ยโอ้โห
ปะใครปิดประตู
ประธานบริษัทต้องได้ก่อนสิถูกไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงินมาให้ไงไปหาให้กูไปหาพ่อแม่บ้างเถอะไอ้เหี้ยเอาจริงอะ แม่งอยู่แต่พวกมึงกูแม่งประสาทจะแดกไอ้สัส
เงินเดือนออกทุกวันที่10ของเดือนไม่ใช่เหรอ
ไปขึ้น
ไป
ไอ้ก้าว
กูคงไปตอนเช้าแหละเพื่อน
อ้าว
ตื่นนะกูคงไป
มันชิวสุดแล้วกินกาแฟ
อ๋อนึกว่าอยู่ในตู้
โอ้ย อยู่ในตู้ เปล่าไม่มีอะไรเพื่อน ผมอยู่ในตู้ครับ
โอ้ยตายตาย
เอ้ยไปแล้วนะเพื่อนๆเจอกันเว้ยเอ้ยหลบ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 เอ้ยเจอกันเจอกัน
เจอกัน บ๊ายบาย
เออเปิดประตูตรงนู้นยังอ่ะ
ไปแล้วนะเว้ย
แผนผังฉันว่าฉันงงไปหมดแล้วว่าอันไหนความจริงอันไหนความฝันฉันดีใจจังเลยที่เราสองคนมาลื้อฟื้นความหลังแต่พอฉันตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ ความฝัน ผ่านไปอีกกี่วันแล้วที่ฉันยังคิดถึงมีแต่รักของเราเท่านั้นที่ทำให้ฉันนึกถึงและฉันยังคอยติดตามยังแอบส่องเฟซและไอจีทุกครั้งที่ความทรงจำมันแจ้งขึ้นมาทำเอาฉันเศร้าทุกทีโอ้ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนฉันแอบหวังให้เธอกลับมาจนฉันน้ำตาแทบไหลโทรศัพท์ของฉันยังตั้งรูปของเราสองคนแต่ตอนนี้เธอจากไปแล้วไม่มีใครให้ซุกซนยังจำได้ว่าเราคุยเรื่องอนาคตเป็นแผนผังฉันว่าฉันงงไปหมดแล้วว่าอันไหนความจริงอันไหนความฝันฉันดีใจจังเลยที่เราสองคนมาลื้อฟื้นความหลังแต่พอฉันตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ ความฝัน